พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าพิธีทำบุญอุทิศอดีตเจ้าวาดและบุพการีของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครคณะสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีรจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีรจารย์เป็นประธานฝ่ายบรรพชิตนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมกันนี้พระมหาโพธิวงศาจารย์เจ้าวาดวัดราชโอรสารามพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จากนั้นจัดให้มีพิธีทำบุญอุทิศอดีตเจ้าวาดและบุปการีของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในพระบรมราชูปถัมภ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีคุณูปการของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยมีพระธรรมปัญญาบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตลอดจนพระเถระคณะสงฆ์แปดสิบห้ารูปสวดพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้นายนพดลเฮงเจริญอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดพลเอกสุชาติผ่องพุทธนายถาปนาสิริวัฒนภักดีนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและพุทธศาสนิกชนเป็นต้นร่วมในพิธี